ระวัง ตะเกียบคีบหมูกระทะ ติดหมูดิบ เสี่ยงเป็นโรคไข้หูดับได้ค่ะ โรคไข้หูดับ คือภาวะติดเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสซูอิส แบคทีเรียชนิดนี้มีอยู่ในทางเดินหายใจและในเลือดของหมูที่กำลังป่วย และติดต่อมายังผู้ที่กินเนื้อหมูที่ไม่ได้รับการปรุงให้สุกอย่างทั่วถึง รวมถึงผู้ที่มีบาดแผลหรือรอยถลอกบนผิวหนัง หากทำการสัมผัสกับชิ้นส่วนของเนื้อหมูและเลือดหมูก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ อาการของโรคไข้หูดับ ปวดศีรษะ วิงเวียนศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัวและตามข้อ มีไข้ขึ้นสูง เกิดอาการชัก เยื่อหุ้มสมองอักเสบ พิการ เช่น หูหนวก กล้ามเนื้ออ่อนแรง อาจถึงขั้นเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด และภาวะช็อกค่ะ โรคไข้หูดับไม่ได้เกิดขึ้นได้เฉพาะกับผู้ที่ชอบบริโภคหมูกระทะ ปิ้งย่าง และหม้อไฟเท่านั้น แต่สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ที่บริโภคอาหารที่มีเนื้อหมูเป็นส่วนประกอบ แม้เป็นการกินเนื้อหมูดิบเข้าไปโดยไม่ระวัง เพียงแค่นิดเดียว หรือการใช้ตะเกียบที่เราใช้คีบหมูดิบมากินอาหารต่อ ก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อแบคทีเรียได้เช่นเดียวกันค่ะ จึงควรระมัดระวังในการทาน แยกช้อนตะเกียบที่คีบหมูดิบและหมูสุกให้ชัดเจน และควรทำอาหารจากเนื้อหมูด้วยการปรุงสุก จากความร้อนที่อุณหภูมิตั้งแต่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นานอย่างน้อย สิบ นาที โดยกลุ่มผู้ป่วยที่ควรระวังเป็นพิเศษ คือกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัว อย่างโรคเบาหวาน โรคไตเรื้อรัง และบุคคลที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ จากสาเหตุต่างๆ เพราะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่หากได้สัมผัสเชื้อแล้ว จะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้ค่ะ สร้างเกราะป้องกันโรค ด้วยการมีระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลแข็งแรง การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า